ข้อต่อไปครับผม นามธรรมและรูปธรรมมีความแตกต่างกันอย่างไรในมุมมองของธรรมะครับผม
นามก็คือคุณชื่ออะไรอ่ะ
กูลครับ
นั่นแหละนาม
อืม
แล้วกูลหน้าตาเป็นไงอ่ะ
หล่อฮะ
ทุย
<laughs> โอ้ย
เลอะเทอะ
เข้าตัวเองนิดนึง
ไม่กระดากปากเลยพูด
ครับ
อายพระโพธิสัตว์เขามั่งดิ
ได้หัวเราะอยู่ฮะ ได้หัวเราะอยู่ฮะ
เออ สรุปแล้วก็คือนั่นแหละคำว่าหล่อนั่นแหละนั่นแหละรูปธรรม
ครับ
นามก็คือชื่อ
อืม ครับ
ซึ่งมันมันมันจับต้องไม่ได้
ครับ
แต่ว่ารูปอ่ะมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้
ครับผม
นั่นแหละคือความหมายของคำว่ารูปรูปก็คือสิ่งที่จับต้องได้นามคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้เข้าใจง่ายๆแค่นี้พอจบ
อืม ครับ สาธุครับ